วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปดูฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะครับก็วันนี้มีมาฝากทั้งหมด 3 คู่นะครับมาดูกันหน่อยละกันว่าจะมีคู่ไหนกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามผมช่องนี้นะครับ TikTok ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับหรือว่าผ่านทางด้านแอปสีฟ้าแอปสีแดงถ้าเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับก็มีคลิปลงให้แค่หน้า TikTok นะครับใครที่ติดตาม TikTok ช่องนี้นะครับก็ AFC แชมเปี้ยนลีกของเรานะครับเมื่อวาน1คู่เน้นพร้อมสเต็ป3นะครับก็ทายถูกทุกคู่เลย ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ TikTok ของเรายังไลฟ์สดไม่ได้นะครับในช่องนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงฝากทุกท่านนะครับใครที่เป็น FC นะครับหรือว่าติดตามทางหน้า TikTok ฝากติดตามแอปสีแดงและแอปสีฟ้ากันด้วยนะครับพิมพ์คำว่าแจ็คอินไซด์นะครับเราจะมีไลฟ์สดในรอบเวลา 5 โมงเย็นนะครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับอ่ะมาดูกันหน่อยครับวันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก3คู่ที่น่าติดตามครับผมก็หยิบยกมาฝากเลยนะครับคู่แรกนะครับในรอบเวลาตี 3ปอโต้นะครับเกมนี้เปิดบ้านเจอกับชัตตาโดเนตสถานการณ์ในกลุ่ม H เนี่ยนะครับชัตตาโดเนตกับปอโต้มี 9 แต้มเท่ากันนะครับแต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยชัตตาโดเนตดีกว่านะครับเกมนัดแรกปอโต้บุกไปชนะทางด้านชัตตาโดเนตมาได้ก่อน 3-1 ครับเกมนัดนี้เขามองว่าปอโต้เหนือกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่ากลับมาเล่นในบ้านของตัวเองแต่ว่าเลทแฮนดิแคปวันนี้ผมมองว่านะครับทางด้านสื่อต่างๆเนี่ยเขาเปิดมาค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลยด้วยผลสกอร์วันนี้ต้องชนะขาดถึง2ประตูครับคือเอาง่ายครับปอโต้เนี่ยนะครับ ได้เปรียบก็จริงแต่อย่าลืมนะครับว่าชัตตาโดเนตเนี่ยนะครับเกมนี้พวกเขาก็จะแพ้ไม่ได้ถ้าแพ้ปอโต้เนี่ยแน่นอนครับว่าเป็นปอโต้ที่การันตีเข้ารอบกับบาร์เซโลนานะครับซึ่งถ้าเกมนี้ชัตตาโดเนตบุกมายันเสมอได้ยังไงก็ได้เข้ารอบครับคือมุมของทางด้านชัตตาโดเนตเนี่ยมี2มุมครับมีมุมเสมอนะครับถ้าแพ้เต็มที่ผมมองว่าแพ้ไม่ขาดถึง2ประตูครับเกมนี้วัดใจชัตตาโดเนตผมว่านะครับถ้าแพ้เต็มที่ก็แค่ลูกเดียวครับแต่ว่ายังพอมีมุมเสมออยู่นะครับเกมนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ชัตตาโดเนตนะครับในส่วนคู่ที่2นะครับเป็นกลุ่ม E เลยนะครับแอตเลติโกมาดริดเกมนี้เปิดบ้านเจอกับลาซิโอแน่นอนครับว่าสถานการณ์ทั้งคู่เนี่ยการันตีเข้ารอบด้วยกันอยู่แล้วนะครับแต่ก็ต้องมาแข่งกันมาวัดกันนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มนะครับซึ่งตอนนี้แอตมาดริดได้เปรียบนะครับเพราะว่า 5 นัดของเขามี 11 แต้มส่วนลาซิโอ 5 นัดมี 10 แต้มนะครับซึ่งเอาง่ายผลวันนี้นะครับจะออกผลไหนก็ได้ครับเพราะว่าทั้งคู่ได้เข้ารอบนะครับแต่ต้องมาดูว่าแอตเลติโกมาดริดวันนี้พวกเขายังจะต้องย้ำชัยในการเอาชนะลาซิโอได้ไหมนะครับเพราะว่าเกมนัดแรกที่เจอกันมาเนี่ยนะครับเป็นทางด้าน แอตมาดริดที่บุกไปเสมอกับลาซิโอมาก่อนซึ่งสูสีมากนะครับแต่ถ้าเรามาดูสถิติฟอร์มการเล่นของแอตเลติโกมาดริดตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับรวมทุกรายการจนถึงรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับทั้งหมด 20 นัดการเล่นในบ้านพวกเขามีสถิติที่ยอดเยี่ยมนะครับสถิติพวกเขายังไม่แพ้ที่ไหนเสมอไปเพียงแค่ 1 นัดและเอาชนะไปได้ 19 นัดติดต่อกันแถมสถิติเรื่องเกมเยือนลาซิโอไม่ดีด้วยเกมนี้ผมว่าวัดใจได้ครับแอตมาดริดวันนี้มีโอกาสจะเบียดเอาชนะทางด้านลาซิโอได้นะครับปิดท้ายครับในคู่รอบเวลาตี 3เช่นเดียวกันครับไปในกลุ่มของทางด้าน โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเกมนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับในกลุ่ม F ซึ่งนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยเอาง่ายๆเกมเนี่ยจะแพ้หรือชนะหรือเสมอยังไงก็ได้เข้ารอบนะครับซึ่งปารีสแซงต์แชร์กแมงเกมนี้ต้องชนะดอร์ทมุนด์เท่านั้นนะครับเพื่อที่จะการันตีเป็นแชมป์กลุ่มและได้เข้ารอบกับดอร์ทมุนด์นะครับถ้าเสมอเนี่ยก็ ต้องมาดูนะครับว่านิวคาสเซิลกับเอซีมิลานเนี่ยจะตามทันหรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าดูจากตารางคะแนนแล้วถ้าปารีสวันนี้แพ้นะครับเกิดว่านิวคาสเซิลหรือเอซีมิลานเนี่ยฝั่งไหนฝั่งหนึ่งชนะเนี่ยก็มีโอกาสจะแซงปารีสได้ซึ่งเอาง่ายว่าปารีสวันนี้แพ้ไม่ได้นะครับเกมนี้นะครับเขามองว่าปารีสบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับผมไปดูเนี่ยฟอร์มผลงานของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์2นัดล่าสุดในบุนเดสเนี่ยฟอร์มไม่ดีด้วยนะครับและที่สำคัญเรื่องตัวผู้เล่นวันนี้ยังมีปัญหาครับเกมนี้วัดใจปารีสแซงต์แชร์กแมงบุกมาจะเบียดชนะและการันตีเป็นแชมป์กลุ่มนะครับจับมือเข้ารอบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปทั้งคู่ครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องท่านใดที่อยากติดตามเพิ่มเติมทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ